โอ้โอ้โอ้ เราจะออกไป เราจะออกไปซื้อกับข้าวก่อนนะ เราไปด้วยไปด้วยกันเดี๋ยวข้าจะขับเดี๋ยวฉันจะขับรถ ไว้เราไปกันเถอะ แกรนนี่โมเดลหนึ่งวันที่หนึ่ง อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เจ็บหัวชะมัดเลย แต่แก่คนนั้นมันออกไปซื้อของเหรอ แปลกจริงๆ พวกแกนนี่ คุณยายแกนนี่แม่ง ตดเหรอ กุญแจเฮลิคอปเตอร์ เฮ้ย มีเฮลิคอปเตอร์เหรอจริงๆผมก็รู้แล้วแหละว่าผมมาเล่นมานานแล้ว ดูภาพคุณตา หุย ไหนนี่มีอะไรไหม ไม่มีเอากุญแจเฮลิคอปเตอร์ไว้ไว้หน้าห้องนั้นดีกว่า Security ดีกว่า ในนี้มีโอ้เครื่องมือคนขับเฮลิคอปเตอร์ โอเคหาก่อน ของมันไม่ค่อยมีประแจ ไปทำไมอ่ะ เปิดไม่ได้สักเหรอ <laughs> มาลงไปข้างล่างกันครับ มันจะไปเปิดเราจะไปปิดน้ำไว้นะครับ ภาพคุณตา เราควรจะต้องลงไปข้างล่างนะ อย่าไป หัวนั้นถูกปิดครับ มีกัดด้วยนะมึงอะครับ มันเป็นลูกสเลนดีน่า ผมมีเกมสเลนดีน่าอยู่ ต้องไปเอาอะไรกันไหมวะ ยิงลูกมันตายกัน หัวร้อน แฉลง แฉลงไปก่อนนะ โอ้ย ผู้ช่วยไฟฟ้า สเปเชียลอ่ะ ยังหาไม่เจอเลย น้ำมันเหรอ ขนาดเล่น easy เนี่ย เฮ้ย โอ้โหซ้อนอยู่ตรงนี้เองไอ้ควาย กูจะ save key เจอ save key ก็ไปเปิดข้างล่าง ที่ขอนตะปู ผมจะเอาปืนมาก่อน อือ อย่า อืม ไอ้ตรงนั้นบอกแบบเจอตรงไหนวะ นี่ไงเจอละ ไปด้วย บายด้วย มันจะไปหาเซรี่ เซหิว เดี๋ยวกูล่าเอ้ย กุญแจนี่ ว้าวกุญแจนี่เฉย หาลูกคนตามาใส่ นี่ไง อืม ผมเถอะ เล่น practice อย่างยากเลย มันแบบใช้ practice แล้วมันไปเจอตรงไหนวะแล้วมันอยู่ตรงไหน ตอนนี้มันขาดแค่การ์ดฟิวครับ การ์ดฟิวหกฟิว ไม่ไปยิง แต่ไม่ทัน หาฟิวการ์ดมาจากไหนวะ เฮลิคอปเตอร์ เราจะลงไปท่าเรือ เราลงไปท่าเรือครับ ลงไปที่เรือก่อน เดี๋ยวการ์ดเฟลนั่น เผื่อมีการ์ดเฟล อืมได้ได้ยัง เดี๋ยวเราเล่น ปิดไลน์ มีอะไรที่ยังไม่ได้ทำ แกเยอะได้แล้ว อ๋อแต่ครบไปแล้ว โอ้โหเราก็ต้องใช้แค่สี่อย่างเอง นั่นคือไหนวะ เอาน้ำมันมาก่อนครับ น้ำมัน มันมันตรงไหนวะ สกอตเทป สกอตเทปอยู่ข้างบน เสร็จ เดี๋ยวปืนไปยิงปั๊บ
ลองดู
ผม ยังไง ยังไงครับ เอ้
อืมเก็บดีๆฟิว
จะต้องเอาใบนี้ไปขึ้นคู่ป่ะนี่ จะเอาใบนี้ไปขึ้นคู่ป่ะนี่
ไม่รู้ถามคู่อ่ะ
แม่น่ะถามเลย ไปครับ ไปแล้วนะเกมนี้ กูไม่อยู่บ้านนี่หรอกกูอยากทำประตูหรอกประตูเนี่ยยาก The end จบ
อืมเดี๋ยวคือใส่
ก็ตามบรรยายของมันก็เล่นง่ายอยู่นะครับแต่ก็ต้องแบบ ก็เล่นกับยากผมนะครับก็เล่นไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ก็ คลิปนี้ก็คงไม่แค่นี้นะครับก็ ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปนะครับ